สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้มะลุงก็จะมาทำเมนูยำเห็ดฟาง หรือยำเห็ดฟางใส่พริกลาบ น้ำแกงกลมกล่อมหอมอร่อย สดร้อนๆคล่องคอดีค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหอมแดงกระเทียม เห็ดฟาง ตะไคร้ ผักแพรวนะคะ ต้นหอมผักชี กะปิ น้ำปลาร้า ผงปรุงรส พริกลาบ แล้วก็ผงชูรส ก่อนอื่นเอาเห็ดฟางมาผ่าครึ่งเตรียมไว้ก่อนนะคะ เห็ดฟางใช้เยอะแค่ไหนก็ได้อยู่ที่ว่าเราชอบทานเห็ดฟางหรือเปล่า อ่า เมนูซื้อมาสามขีดก็จะใช้หมดนี่เลย จากนี้เอาตะไคร้มาหั่นเฉียง สำหรับต้นหอมกับผักชีซอยให้เล็กๆนะคะ พริกลาบแม่ลุงใช้สองช้อนโต๊ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้ ยำเห็ดเนี่ยมีรสชาติที่เผ็ดหรือว่ารสจัดจ้านแค่ไหนนะคะ ถ้าใครกลัวเผ็ดก็ให้ลดปริมาณพริกลาบลง ตามด้วยหอมแดงกระเทียมกะปิ ตามทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำสะอาดพอประมาณนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ ตักทุกอย่างที่เราตำไว้ใส่ลงไป ถ้าใครกลัวไม่เผ็ดก็สามารถเติมพริกลาบลงไปได้อีกนะคะ ปรุงรสชาติไว้เลยนะคะ ทุกคนใส่เป็นผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลาร้า ถ้าไม่เค็มสามารถใส่เป็นเกลือหรือน้ำปลาเพิ่มลงไปด้วยก็ได้นะคะ คนเครื่องปรุงให้ละลาย จากนี้ใส่เป็นเห็ดฟางลงไป ต้มเห็ดฟางให้สุกซะก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมรสชาติ ตอนนี้เห็ดฟางก็สุกดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ชิมรสชาติได้เลย อืม รสชาติหอมพริกลาบ แล้วก็มีความกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วใส่เป็นผักแพรวต้นหอมผักชีซอย เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูยำเห็ดฟาง หรือยำเห็ดฟางใส่พริกลาบ เป็นเมนูยำเห็ดฟางแบบทางเหนือนะคะ รสชาติหอมพริกลาบมีความเผ็ดร้อนจากเครื่องแกง แล้วก็รสชาติน้ำแกงจะมีความกลมกล่อม สดร้อนๆคล่องคอดีค่ะ ก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ